คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธของ โตโยต้านะคะ จะเห็นได้ว่าคึกคักมากๆเลยนะคะ หลายคนก็มาดูรถหลาย ๆ รุ่นของ โตโยต้าที่มาจัดแสดงที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า ค่ะ และพูดถึง โตโยต้าก่อนมีโครงการดีๆของมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยนะคะ เขาได้มอบโอกาสทางการศึกษา แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ
นายประมวลสุธีวงศ์ประธานมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยพร้อมด้วยนายกลินสารสิน ประธานคณะกรรมการและนายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบทุนสนับสนุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่สถาบันการศึกษาและองค์กรสาธารณกุศล รวมมูลค่า สิบแปดจุดหกเก้า ล้านบาท เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ภายใต้ของทีม Toyota Giving นะฮะซึ่งมีสี่เสาหลักเนี่ย วันนี้เป็นเรื่องของการมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชน ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของ Toyota Giving ก็เป็น ช่วงที่เราทำทุกปีเราจะมีการมอบทุนการศึกษา ซึ่งเราทำต่อเนื่องกันมา สามสิบ ปีแล้วนะฮะ มีนักเรียนทุนที่อยู่ในการสนับสนุนตอนนี้ประมาณ สองหมื่น คน ที่จบไปแล้วก็ประมาณ ห้าพัน คน ซึ่งออกไปมีหน้าที่การงานไปแล้ว เราก็หวังว่าอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การพัฒนาสังคมไทย โดยยกคุณภาพของการศึกษาของเด็กเยาวชนที่อาจจะด้อยการศึกษา หรือว่าด้อยโอกาสในการที่เขาเข้าถึงการศึกษาครับ
การมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้เป็นการสะท้อนเจตนารมณ์ในการให้การศึกษาอย่างยั่งยืน ด้วยความเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป